คุณคิดว่าการที่เราคุยแชทแบบดีๆนะเข้มข้นเลย 1 เดือน กับการที่เราเนี่ยไปเดทแบบดีๆเลย 1 ครั้ง คุณคิดว่าแบบไหนครับส่งผลต่อความรู้สึกความประทับใจหรือความชอบได้มากกว่ากัน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยครับผมต้องบอกว่าไอ้คำถามเนี้ยมันเปรียบเสมือนว่าแบบคุณถามว่าระหว่างขาซ้ายกับขาขวาขาไหนสำคัญกว่ากัน จริงๆแล้วอ่ะทั้งขาซ้ายทั้งขาขวาเราเนี่ยมันสำคัญทั้งสองข้างถูกไหมเพราะฉะนั้นครับสองอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกันครับแต่มันสำคัญในคนละมุมครับแล้วมันสำคัญในมุมไหนบ้าง การคุยแชท1เดือนครับมันได้เรื่องของความผูกพันการที่คุณคุยกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นการคุยแชทโทรหากัน แน่นอนครับว่าทุกครั้งครับที่คุณพูดคุยกัน คุณได้รู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้น ถ้าหากว่ามีคุณภาพนะคุณได้รู้จักตัวตนของกันและกัน คุณได้รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำงานอะไรเรียนที่ไหนมาครอบครัวเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่คุณได้จากการที่คุณคุยแชทกับเขา1เดือน มันได้ความผูกพันแต่ถ้าคุณไปเดท1ครั้ง สิ่งนี้ครับมันได้ความหลงไหลครับเพราะความหลงไหลของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับมันต้องมีประสาทสัมผัสทั้ง5เข้าไปเกี่ยวข้อง แน่นอนครับว่าการที่คุณคุยแชทคุณไม่เอาประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณไปเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่เลยนอกจากการที่คุณอ่านแชทเห็นภาพเขาแต่การที่คุณเจอตัวเขาเนี่ยคุณเอาประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณไปใช้งานเต็มรูปแบบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสิ่งเหล่านี้ครับทำให้เกิดความหลงไหลครับข้อ1รูปเขาเห็นว่าคุณเป็นคนแต่งตัวยังไงเป็นคนที่ยิ้มสวยไหมเป็นคนที่บุคลิกภาพเป็นยังไงข้อ2รสคุณพาเขาไปกินอาหารอร่อยๆข้อ3กลิ่นคุณฉีดน้ำหอมตัวหอมๆข้อ4เสียงน้ำเสียงของคุณการออดอ้อนของคุณข้อ5สัมผัสที่คุณโดนเนื้อโดนตัวเขาแน่นอนครับว่าสิ่งพวกนี้ครับมันเกิดการ spark ขึ้นครับซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เกิดความหลงไหลและการที่คุณทำให้เขาหลงไหลได้มันทำให้ไอความผูกพันนั้นก็เพิ่มขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับความรักครับมันจำเป็นต้องมี2ขานี้ทั้งความหลงไหลและความผูกพันมันจึงจะเติบโตไปได้สวยและมันจะพัฒนาได้แบบไม่หยุดอยู่กับที่ถ้าหากว่าขาดขาใดขาหนึ่งไปมันก็จะไม่สมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่นบางคนครับคุยแชทมานานมากคุย3เดือนนะเดือนแรกเนี่ยโอ้โหคุยกันถูกคอหลงไหลกันระดับหนึ่งแต่ว่าพอ2เดือนหลังเนี่ยความหลงไหลมัน drop ลงไปไอ้ความผูกพันมันไม่สามารถเลี้ยงเอาไว้ได้เขาตัดสินใจว่าโอเคต้องเจอกันละคุณเชื่อไหมว่าตอนเขาเจอกันเนี่ยกลายเป็นว่าความหลงไหลเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยทั้งที่เขาแทบจะเลิกคุยกันไปแล้วอะแต่การเจอเพียง1ครั้งทำให้ความหลงไหลเพิ่มขึ้นมามหาศาลและแน่นอนว่าพอความหลงไหลเพิ่มขึ้นมาการที่เขาจะเดินหน้าเพื่อสร้างความผูกพันต่อไปโดยการคุยผ่านแชทหรือผ่านการโทรมันก็ทำได้ง่ายขึ้นเอาง่ายๆว่าถ้าหากว่าคุณสร้างความหลงไหลเอาไว้มากการจะสร้างความผูกพันก็เป็นเรื่องที่ง่ายแต่ถ้าหากว่าคุณสร้างความหลงไหลเอาไว้น้อยการจะสร้างความผูกพันก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นผมผมจะคุยเพื่อทำความรู้จักเขาสักแป๊บหนึ่งประมาณสัปดาห์2สัปดาห์และผมก็จะนัดเจอเขาเพื่อสร้างความหลงไหลเพิ่มและเมื่อความหลงไหลเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็จะกลับไปสร้างความผูกพันต่อเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีทั้งความหลงไหลและความผูกพันและมันได้เดินหน้าไปได้แบบ ง่ายๆ ราบรื่นเพราะฉะนั้น2ขานี้ครับเป็นขาที่ผมไม่ทิ้งสักขา และเป็นทั้ง2ขาที่สำคัญเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ